ปัจจุบันอบจ.หนองคายทำแผนที่แนวเขตดอนญาติขึ้นมาใหม่ เนื่องจากในประกาศ สองพันห้าร้อยห้า ไม่มีแผนที่แนบท้ายตามคำสั่งที่ หนึ่งเก้าสามทับสองพันห้าร้อยหนึ่ง เพื่อให้ง่ายในการสังเกตพื้นที่แนวเขตดอนญาติที่อบจ.อ้างอิงอยู่ในแนวเขตสีม่วง พื้นที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์ของชาวบ้านอยู่ในแนวเขตสีแดง ที่งอกช่วงที่หนึ่งที่ได้ทำเอกสารออกไปก่อนหน้านี้แล้วจากที่ที่มีการครอบครองหรือสคหนึ่ง และที่งอกช่วงที่สองแต่ยังไม่ได้ออกเอกสารสิทธิ์ แผนที่ที่ทำขึ้นมาใหม่ดังกล่าวทับที่งอกช่วงที่หนึ่งและที่งอกช่วงที่สอง จากภาพถ่ายทางดาวเทียมพศสองสี่เก้าหก ซ้อนกับภาพแผนที่ของอบจ.หนองคายทำขึ้นมาใหม่พื้นที่สีม่วงที่อบจ.หนองคายใช้อ้างอิงที่อยู่ในแนวเขตดอนญาติบางส่วนยังเป็นพื้นที่ชายตลิ่งพศสองห้าศูนย์เก้า สองห้าหนึ่งสี่เกิดน้ำท่วมครั้งใหญ่ทำให้เกิดที่งอกช่วงที่หนึ่ง ภาพซ้อนจากปีสองสี่เก้าหกถึงสองห้าหนึ่งเก้า ที่งอกช่วงที่หนึ่งพัฒนามาจากที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์ของชาวบ้าน แลนด์แมปของกรมที่ดินออกเอกสารตามแนวเขตที่งอกช่วงที่หนึ่ง ที่งอกช่วงที่สองที่พัฒนามาจากที่ที่มีเอกสารสิทธิ์ปัจจุบันยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ จากภาพปีสองห้าหนึ่งเก้าแผนที่แนวเขตดอนญาติที่อบจ.หนองคายทำขึ้นมาใหม่นั้น ประกาศทับที่ชายตลิ่งยังไม่พัฒนาเป็นที่งอกช่วงที่สองเป็นที่สาธารณประโยชน์ใช้ร่วมกันไม่สามารถนำมาประกาศใช้ได้ตามคำสั่งที่ หนึ่งเก้าสามทับสองพันห้าร้อยหนึ่ง พื้นที่สีเหลืองรอบดอนญาติยังไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆระวางที่ดินบริเวณที่งอกช่วงที่หนึ่งระบุจดแม่น้ำโขง บริเวณพื้นที่สีเหลืองที่ยังไม่มีเอกสารสิทธิ์อาจจะเป็นเพราะไม่สามารถตีความได้ว่าเป็นที่งอกหรือไม่เนื่องจากมีดอนญาติขวางอยู่ ที่ที่มีการครอบครองทำประโยชน์ของชาวบ้านมีเอกสารสคหนึ่งได้มาตามมาตราห้าของประมวลกฎหมายที่ดินหลังบังคับใช้คือหนึ่งธันวาคมสองสี่เก้าเจ็ดภายในหนึ่งร้อยแปดสิบวันในเอกสารระบุจดแม่น้ำโขงและลำดับต่อมาคือนสสามกและโฉนดที่ดินก็ระบุจดแม่น้ำโขงซึ่งได้มาตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งสามศูนย์แปดเรื่องที่งอกริมตลิ่ง จากที่งอกช่วงที่หนึ่งและช่วงที่สองมีลำดับการออกเอกสารสคหนึ่งนสสามกและโฉนดปัจจุบันระวางก็ระบุจดแม่น้ำโขง หลักโฉนดในที่งอกช่วงที่หนึ่งห่างจากริมตลิ่งประมาณห้าสิบเมตรซึ่งเป็นที่งอกช่วงที่สองซึ่งได้มาตามประมวลกฎหมายแพ่งพาณิชย์มาตราหนึ่งสามศูนย์แปดเรื่องที่งอกริมตลิ่ง แต่อบจ.หนองคายมีโครงการจะสร้างแลนด์มาร์คในที่งอกช่วงที่สองของชาวบ้าน ถึงแม้จะเป็นแนวเขตดอนญาติจริงๆอบจ.หนองคายก็ไม่สามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้ซึ่งในประกาศสองห้าศูนย์ห้า อบจ.หนองคายมีหน้าที่จัดหาผลประโยชน์เก็บค่าเช่าเท่านั้น จากหนังสือตอบกลับการขอเช่าที่ดินจากชาวบ้านทางอบจ.หนองคายยังมีความเข้าใจว่า จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นได้